ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะคุณเมตตือเฮาหนุ่มอ่ำมาจากภาคใต้พี่น้อง
อ้ำ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้นี้พี่น้องผม
พะลุงบา
บ่าวเกาหลีเฮาพี่น้องผม
ซอย
ได้หยังมากินเฮาบ่ฮู้
ซอยแล้วก็จุ ขมขมๆจัดดูบักหลา
ได้แนวมากินเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ามองพวก
นี่ล่ะเป็นสิ่งที่เฮาได้มาอยากมากินก็ได้พี่น้อง
มองมันยกสิ้นอยู่แบบนี้
เสีย เสือ มีอยู่บ่ตับ ตับก็มีพี่น้อง
ลุย
ตับเนาะครับเนาะ
นี่ครับแจ่ว
กับบ่าวเกาหลีเฮาคนเดิมคนเก่านี่แหละพี่น้อง
เออ
สิ้นงามเติบอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
เป็นเสือห้องไห้
จ้า
ส่วนเสือแล้วก็เป็นเนื้อขามัน
จ้า
คิดว่าบ่พลาดแล้วทางแสบ
บ้านนี้บ้านนี้พี่น้อง
บ่แสบป่วย
นี่นะครับ
เฮาจำได้บ่ครับพี่น้องพ้องไปทุกคนน่ะจากบ่ผักอีหยังเนี่ย มันคือผักกระโดนน้ำว่าซั่นปาดกับก้อยเฮามา
เรียบร้อย
เอ้ยผักกาด
บ่ทันซอยซอยแม่มันนี่
อืมหอมๆพุ่นแล้วไป
ผักกาดเฮียน
ผักกาดหินบ่
เอออันนี้เขาเอิ้นผักกาดเฮียนนี่
เออ บ่อัน
กินแล้วซี่ขึ้นสมองผุ่นกันบ่หดน้ำ
แม่นครับ
แก้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะเอานุ่มอ่ำคน
อ่าเรียบร้อยเบิดแล้ว
คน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 แก้วจุเนี่ยโอ้ย
แก้วเนี่ย คนใส่ผักแล้ว
โอ้โ
น้ำลายไหล
เรียบร้อย
หสุดยอดเอา
แคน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 
จัดเลยมันมัน
แก้วแคนแคนครับผม
กับแก้มมีบักแตง
นี่ปลาแดกเด้อครับนี่
เอามายำแน่ยังน้อยบักแตงนั่น
โอ้ยบ่แม่นดอกบ่แม่นปลาแดกดอก
ไม่เตือ ยังยำอยู่บ่
ยำเอาหน่วยนั่นมายำมันยังขึ้นหน่วยนี่หน่วยนี่
มันเป็นเพียบ่ครับนี่
มันหน่วยน้อยๆนี่
เออมา
อยากยำหน่วยใหญ่กว่านี้บ่
นี่ละ บ่ เอาหน่วยนี่ละอ่า
จัดไปจัดไป
เอาซอยเลยซอยเลยนุ่มอ่ำ
เอาซอยซอยอยากจุ
ครับผม
มีเพียมีมีดีครับ
พ่อ ตา
อาหารมื้อนี้
มีต้องพร้อม
ตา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 
เออซอยซอยไปน้ำเขียงนั่นละมันจะไปได้กินยังมื้อเช้า
เลือด สดๆครับ
เอา
เอาแล้วแต่แต่เด้อของมัก
ว่ามีนมันเป็นจะบ่เขาแต่ค่ำ
เดี๋ยวต้องหามีดไหมพี่น้องผม แบบนี้ต้องหามีดไหม เดี๋ยวเนาะครับเนาะ
ของมักของดิบกะ
มามา
มากันไปครับ
เอาซอยซอย
แป๊บเดียวพี่น้องผม
เพราะว่า
ให้มันคือคือ
ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับ
มัน
ทีมงานอนอัวอีสานบ้านข่อยเองผู้ใดมาพ้อบ่าวเกาหลีก็ต้องเข้าใจว่าบ่าวเกาหลีต้องถึงน้ำยาอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ถึงน้ำยาบ่แม่นเครื่องหมายการค้าของเพิ่น ต้องเข้าใจทำใจขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับผมมันจังม่วนพี่น้อง
บ่าวเกาหลี
เอา
ทำก็เบิ่งเขาลงมากินข้าวน้ำ
มัน ไอ้นี่อยู่บ่
ครับผม
มันหยาบบ่
บ่ครับมันก็
ซอยได้แม่นบ่
ครับซอยได้อยู่ครับ
อืมเอาเอาเปลี่ยนมีดดู
เออเอามามามา
มา
เขาอันนั้นคือเขาจักเกิน
มา มา
เออ
ลุย มา
เอา
บ่าวเกาหลีดิโช
แล้วทางนี่พี่น้อง
เขาน้ำเขาจักเกินนะพอลุง
อืมเอาแล้วทาง
อันนี้คืออิหยังก็เพิ่นบักพร้าวบ่
เสียห้องให้ครับ
เดี๋ยวห้องให้
แม่นครับมาลุย
หนึ่งสองสามอ้อม เดี๋ยวกินผักตาม
อืมเอา
อยู่ไหน
เขาว่ากันเขา
อันนี้ซอยเบิดเลยบ่ครับนี่
ซอยให้มันติดมีเนื้อมีมันเด้อวิธีซอยเสือ
ก็บ่เห็นล่ะเนาะ
บ่แมันซอยเอาแต่เนื้อดิให้มันมี
ฉันมากับเขาเขาหน่อย
เดี๋ยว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 นุ่มแบบเอาพี่น้อง
อืม
ถ้าลูกกินเขานะกินเขาจักเดิน
แล้วก็ติดอืม
พี่น้องผม
ลงเนื้อกินเขา
เออนี่สันตัวซอยตอนบางๆน้ำใหญ่หลาย
เอานะ
ใหญ่หลายผู้แขวยำบ่ได้ <laughs> ผู้เฒ่า
อ่
พอดี
ยำบ่ได้
าโอเคเนาะ
พอดี
เด้
ครับเนาะอืมพอดี
เป็นลูกเต๋า
คุณแม่บ่จูก่อนบ่คุณแม่ <laughs> เอาเป็นแม่นบ่
ลองบ่ให้ลองบ่
ร่างไว้ร่างก็ร่างตัวสิเป็นหยังบ่มีกระตือกเด้อซีนงัวบ่เป็นซีนหมู แก้วก็สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อแก้วเฮารับรองว่า เด็ดขาดแน่นอนใส่ไปบีอั่นบ่ทันได้ใส่ <laughs> ทันได้ใส่บีพี่น้องผมสิ่งที่เฮาขาดบ่ได้เอาคุณแม่ใส่ลงไปผมผมโหลดเด้อครับเด้อ
มึงมึงมึงสิใส่ให้ ครับครับครับ
คุณแม่สิจุให้เบิ่งมื้อนี้
เดี๋ยว
คุณแม่ผู้ซอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ละค่ะ
จุตะเวนขึ้นเย็นนี่ประมาณหกโมงกว่าพี่น้องผมจุกินง่ายใส่ลงไปหลายๆโหลดคุณแม่
โอเคโอเคโอเค
ผมแปะตายเลยครับบ่ต้องไปย่านผม
โอ้ คมตายบ่เอาเรื่องอ่ะโอเค
ครับ ครับผม คนเลยครับบาทนี้
มึงแม่คนเอง
เอา
คมตายไม่เอาเรื่องโอ้
แก้วอะไร
มีใส่เพียพร้อมตัวนี้นี่
ครับผมแม่นบ่
ติดแมนแมนครับแมนแมนอ้าวเดี๋ยวสิสาธิต
เอา
เอาตอนเรื่องตอน
เอาเดี๋ยวคุณแม่ตอนไหนเอาเอาเลยมักตอนไหนเอาก่อน
อ๋อมันต้องมันต้องติดมันจักหน่อย
แม่นครับต้องติดมันแบบนี้
นี่นะคะนี่นะคะ
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่าซั่นเพื่อช่องอีสานบ้านตัวเองเราเฮ็ดให้ได้เอา
อ่าโถ่ไม่เตอจัดไปเลย
อ่าอ่าอ่า
ผักกาดเอ้า
อันนี้
ผักกาดหิน
เอาค่อยๆมุมเข้าไปพี่น้อง
เกิดเกิดว่า
คิดว่าน่าสิแม่น
บานเอาไปเอามาบานเดี๋ยวสิป้อนนุ่มเกาหลีเด้อเอา
แม่
มา
เอาป้อน
อีแม่ครับ
จับ
เอาออกเอ
โอเคเออโอเคสุด
อ
เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้นี่เอา
ยอด
เอาป้อนให้ลูกเม็ดเนี่ย
ท่ายเห็นเนาะ
อ่า
พุ่นพุ่น
มาสิไปกะ
เอาป้อนลูกเม็ดแน่นอน
บ่ป้อนบ่
เนื้อมันบ่มีอยู่ติ่งก็ได้
ไปกะ
ซอยไปรถอ่าพอจึงลวกเอา
ให้เอาเบิดจุธารส
อ่ามีดว่าเขาปะนี่บ่อ่ำ
เข้าอยู่ครับเข้าอยู่แต่ว่ามันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ
บ่
พี่เตอ ว่างเมาเนี่ย
บ่ได้ว่างนี่ไปหาพ่อใหญ่แอมื้อนี้มื้ออื่นมื้อใดผู้หลานง่วงมาให้เกี่ยว
ทางพุ่นกะยกพอทางพุ่นพี่น้อง ต้องมีแนวแจ้เนาะครับเนาะ
บ่มันนี่ว่างบ่เจ้าแม่ว่างบ่
ต้องมีแนวแจ้บ่มีแนวแจ้บ่ได้พอมิตรเฮาก็ได้
โอ้ไปอัน
กินพากันกิน
อืม
ใช่เอา
เดี๋ยว มากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องตอนนี้ก็ตอนบักใหญ่ นี่ได้จูเบิดแล้วพี่น้องผม เนี่ยเนื้อขามัน ตับมันก็อย่าลืมเฮา ตับมันก็อย่าลืม
อืมลองฮอดเด้อเปิดเผยรถอย่าไปอิหยังมากมาย
พี่น้องผม
กินข้าวตัว
น้องอ่ำเนาะครับเนาะจากภาคใต้
อ้าโธ่ โอ้ย
ห้อมซอยตับพี่น้อง
อันเพิ่นว่าอิหยังกันนี่กล้องอิหยังกันเด้อ มา
อืมตอนสุดท้ายนี่ผมมือมุมโหลดเด้อบาดนี้เด้อ
บ่เอาจัดไป
หันมาคอยอยู่ว่า
ใส่แจ่วบ่
หันมาคอยอยู่ว่า
สดเลยล่ะครับ
สดค่อยๆเด้อค่อยๆขึ้น
เอาว่ะ มาพูดไปไพ่ของกูมันกินมันลาย
slow motion slow motion เอาจัดไป
กินกินพักกันกินลายกิน
เอาสวงเสียงสวงเสียงอยู่
เด้อครับ
ป้าตัว
สดตับพี่น้องผม
อันนี้ เพิ่นอื่นมังได้เนี่ย อันนี้มันสิเป็นอิหยังนะ
เสือห้องไห้แล้วครับส่วนเสือห้องไห้เป็นมันมัน
สองไห้บ่ครับ อ๋อ ตับนี่ผมบ่ถนัดปานใดเด้อครับเด้อ
อืม
ฝาก
อ่ะนี่พี่น้องผมซอยซ้ำนี่ก้อนกินไปน้ำ
อืม
ซอยไปน้ำแล้วครับกินไปน้ำซอยไปน้ำพี่น้องเอ้ย เอา
ป่านนี้เบิ่งครับฟัง
อืม
มันสิมีไอ้
บักพร้าว
บักพร้าวอืม
บักพร้าว ใส่กับตับเข้าไป
ครับ
พี่น้องป้องไปทุกสู้สู้
อ่ะ
ใครเอาไม่เงี้ยกว้างแน่น่ะนะ
มา มา
ยิงอะที่บอกแต่ผู้อื่นจะกินหลายหลาย
อืม
มา
กินหลายหลาย
อาจารย์จะฟัง
อ่ะพี่น้องผม เอานุ่มอ้ำจุ
ของผมก็สดแล้วผมบ่ได้
สด
นี่เด้
เอาถนัดสดเนาะพี่น้องเนาะถนัดสด ครับผม ถนัดสดก็กินสดถนัดจุบ่นั่น
ขมอำลำครับผม
ของเขาเฮา
พอมิตรพี่น้องผมเมื่อความสั้น สั้นสู่ โอ้ยเนาะ เป็นยังไงครับรสชาติ
ครับ
เยี่ยมแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บผักเฮามีหยังผักนาสิเป็นกระโดนน้ำพี่น้องกลับมามันกลับมาแล้วพี่น้องผมกระโดนน้ำเฮามันกลับมาแล้วผักกาด บักแตงลือขึ้นมา
กัดยินบ่
อืมมู่นี่ผักก็เป็นถาด
กินเถอะ กินสวิงมันสิมันเสียบ
เอาลุยพี่น้องผม ใส่บ้ามีร่องน้ำจะคำทุกคนว่าทายซื่อๆบ่กินมันก็สิมีผู้ ตอบมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาทายก็ต้องกิน ตอนใดดีล่ะพี่น้อง เอาตอนนี้ล่ะนุ่มอ่ำซอยหนาหนา โอ้ โอ้พี่น้อง มาพี่น้องผม ลุยเฮา
โอ้ไปอีกแล้วไปยายตุ้ย ไปไป บ่ทันจับเจ้าเขาก่อน
มา บามีเกาหลี ไอ้ลุย
อืม ตับบ่
ตับตับครับผม
เออ
อุ้ยใส่กับตำเขา
ไม่ย่อสอบเขาที่บ่ส่งคือหมอแล้ว
อุ้ยใหญ่ๆโลด
หนักกว่าเจ้าเขา
ครับ ผมสีน้ำไหมครับ
เจ้าเขานี่บ่ปานใดดิ
นี่เรามองแซ่บมันครับผม
อืม
แล้วปีกายปีก่อนเราเฮ็ดอยู่
เอ้าเดี๋ยวโดน
คือมัน อยากเฮ็ดอยู่เลยซอย ถ้าพักมานี่แล้ว
ย้อนแสงพี่น้องขออภัยหลาย
มันคิดนำมีใครก็จะกี่อยู่ดิ
มันคักเลยมันย่างคักเลยแล้ว
เพิ่นจักแล้ววัดใจคนเป็นแนวใดเพิ่นก็ ซอย
ๆเอาลุย
บักจอกบักแก่มึง
เอาพี่น้องผม เอาซ้อยลงไป มันหลายมันกินมันกันกินเบิดกระโทษพ่อมิตรโทษไอ้ บ้าวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ เออ เอา
คิดว่ากูสิกินได้หลายฮะ
ซ้อยไป อันนี้หน้าหนายังน้อยดู
พี่บ่
บ่ย้ำยังน้อยเออ ตอนนี้พี่น้อง มันสิแซ่บบ้าวมีคิดว่า ถ้วยแก้ว ถ้วยแก้วพี่น้องผม ถ้วยแก้ว มาลุยพี่น้องผมดิบดิบได้ๆของหมักกินของง่ายก้อยเด็กจุเด็กพี่น้อง อืมเพื่ออยู่อ้ำบาก
ไม่ได้มากมาย
อืมอืม
ไม่ยังมากมาย อันนี้ อ่าบ้ามว่า มันจะเป็นไหนเป็นเอ่อ นี่ก่อน
เป็กแล้วว่า
เด็กแล้วบ่นี่
มั่นแม่มั่นแม่
อืมอืม
อ้าวบักขอคำเดียวพี่น้องฟ้องไปทุกทุกคน บัดอยากกินก็มากินเด้ออ่ะปอ
ครับ
ครับผมลุย
มีอยู่บ่แบบนี้
น่ากระโดด
นั่งเฝ้าอยู่นี่
กระโดดหนัก
คนอยู่ใส่หลงหั่น ทำตาหามที่เสื้อ
ลงมันเหลืออยู่บ่
เอานั่นเด้นั่นน่ะแน่
ตั้งไหน
อยากได้อยากกิน
ผมมันนำครับแก้ว
เดี๋ยวเด้อ
แต่ย้อนว่าแก้วเบียร์นะครับ
อยากความที่ตายเหรอวางสั่นรถเฮ้ยตัว อืม
นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
ผักเขาอาสิมั่วแน่พี่น้องอย่าว่ากันมื้อนี้ มั่วทางมั่วมั่วแน่นอนล่ะสังเกตแล้วบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เหยียดหัวดิ
อืม
เออซ้ำนี่ละคอยกินแต่ซ้ำนี่
บามี่
สไตล์จูของเฮาคือสไตล์มั่วพี่น้องผม
โอ้ข้าวเด้อลูก
บามี่อย่าทิมกันเด้อ
ปากเจียงเว้าเป็น มึงว่าเหรอ
นี่เหมือนบอกว่า
เอาพี่น้องผม ลุย ตอนนี้เถอะเอานุ่มอ่ำเอาเอาเอาจัดจัดจัด
เนี่ยข่อยที่ข่อยเดินทางไป
แนบใส่กับนี้เด้อครับ
ตับ
แนบใส่กับ
ตับพี่น้อง
ผักซี่
อืม
อืม
เมียข่อยหนีจากข่อยแล้ว
อืม
ครับครับ
สุดยอดบ่
โอ้ทรัพย์สินข่อยมีเลย
เป็นหยังภาพมันคือมั่วเท่าไรเนี่ยถือกแดดบ่ฮะ
คือแสงถึงยังไงเพราะว่าทางนอกมันแบบแสงทางนอกมันแจ้งกว่า
บรรยากาศยามเช้าครับผม
อืม
เรื่องสิอะจุ
ยักษ์มาสอนพอแตก
แม่ป้าลาเกิดมาหากิน
มันบอกพักมันอยู่ก้นเรื่องเพื่อ เรื่องก้นเรื่องมาเป็นตัวมันจะสอบก้น
โอ้ยกินเผ็ดอยู่ครับแต่ก็อยู่เผ็ดมันดี
จุยามมื้อเช้าก็แซ่บยามมื้อเช้าพี่น้องเผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดบ่
ครับ
คอยข้าว่าคือมุตพักพักสามสี่มื้อกันว่าจัน มือผู้เฒ่าว่าจัน
บ่าวเกาหลีเงยหน้าขึ้นมาดูบ่าวเกาหลี
ติดใจหามัน
อืม เงยได้บ่
ได้ยินมาแม่
บ่ได้แล้วพี่น้อง
ยินมา
เอาจุพี่น้องผม
จุ
เข้าไป
ให้มุตพักรักษา
กินเข้าไปพี่น้อง แนวใดมันสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
นำมาคนด้านล่างก็
อันนี้เฮาบ่ต้องลาบกันเลยที่เดียวเชียวล่ะพี่น้องผมเลียดเฮาก็ได้ ตอนนี้ก็จ้งไว้ให้แม่ใหญ่บาดนี่
เราค่อยครอบเรา
ลูกดวนเฮาก็มีพี่น้อง
มืออื่นมือ
แต่ว่าแจ้วนี่เด็ดขาดแล้วเนาะนุ่มอ่ำเนาะ
ครับ
เต็มเฉียงพี่น้องผม
รถเพิ่นตายว่าซั่นเราบอกใครว่ามื้อว่านี่ว่ามื้อนี้
อืม
มันมันก็เป็นอันต
โอ้โหพี่น้อง
ราย จะว่าข่อยว่า เขาค่อยกินมาลาคุยไป
บ่ธรรมดา
ไว้เล่านัดข่อยมื้อนึง มื้ออื่นนำของ
ขอกันหนึ่งก็สวยเพื่อนสวย
เพื่อน
อืม
นำของตัวเมาแล้วเล่าสิไปเงาถึงอีล่ำบอกอีบุญ
ตะกี้หน้าว่าบ่
เพื่อนน่ะ
น้องเจ้าให้เดียวหรือสอง เกี่ยวไปละสองบอก เกี่ยวไปละจักให้ เกี่ยวให้เดียว
โอ้แซ่บ
ของข่อยว่า
เออ
จังล่อง
เอา กับสมมาภาคขวนเนาะบ้าวเกาหลีเนาะเสียมลาพระจ่าพี่น้องเพิ่นไปบาดนี่ กินแล้วก็อ้วนอัวมาโดนแล้วพวกเฮา
ไม่คันมัน
กินแล้วก็อ้วนอัวมาโดนแล้วเนาะนุ่มอ่ำเนาะ
ครับผม ครับ
มาแซ่บมาแซ่บ
ส่งถ่ายเนาะ
เอา
มันก็หลายจังเลย จักใกล้ของเก่า
มาแซ่บแม่นครับกระดอกกระเดียดเหรอเอ้า แซ่บกระดอกกระเดีย
นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่ผู้สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษไปในพี่น้องนะเอาลูกเอาจัดไปคำสุดท้ายนะครับเนาะ ครับพี่น้องผม แซ่บๆอำลาไปเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเกาหลีพี่น้องผมคลิปนี้ขอนอนจักหน่อย
จับเรามีบ่
ครับผมขอบคุณครับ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 อ่ะ
เฮ้ยมาดีแท้
มาบ่าวมีจักคำ
น้องได้ล่ะ
บ่าวมีจัดให้จักคำ
ที
ว่าจั่งซั้นอยู่
ดีเออดีคักมาก
แล้วก็ว่าเฮ็ดเพื่อบักบุญมีกันละว่าแล้วเฮ็ดให้บักบุญมีละวางเกลือ
บ่าวมีจัดให้จักคำพี่น้องผม ลุยพี่น้อง
ราคาโอ่งบุญตัว
บอกเรา เนี่ยสั่งก็บ่ได้ก็บ่ได้
เอ้ย
มาบ้านเนาะ ย่านมันบ่มีเนาะ มันมองนี่ บ้านมื้อนี้มึงรถมาผู้ใดเขาขี่รถหยังล่ะบัดมอไซค์
ผมนี่แหละ
หืม
ผมนี่แหละครับรถปูมา
บ่บ่มีนะเอามอเตอร์ไซค์มาแต่บ้าน
บ่รถมอไซค์มาแต่